สิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี 3
อุบัติเหตุบนท้องถนน ส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ และหนึ่งในความประมาทนั่นก็คือ การใช้โทรศัพท์ไม่ถูกที่ถูกเวลา จนกลายเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนน
มันต้องรับแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งคงไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรหรอกมันก็เคยตัวชินเป็นนิสัยแล้วครับ
รับแต่ให้ไวที่สุดอ่ะคือรับแล้วพอรู้เรื่องแล้วก็รีบวางหูทันทีเลย
คุยแต่ทำไงได้เผื่อมันมีธุระมา
จากงานวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศที่ได้ศึกษาเรื่องการคุยโทรศัพท์ขณะขับรถ จะทำให้สมองของคนเราไม่สามารถทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังส่งผลให้ปฏิกิริยาในการสั่งการและการตอบสนองช้ากว่าปกติถึง 0.5 วินาที ซึ่งจะทำให้เวลาในการก่อนชนสั้นกว่าผู้ขับขี่ปกติถึง 1 วินาที
ทีนี้พอขณะที่ขับขี่รถยนต์แล้วมีโทรศัพท์เข้ามา ความสนใจมันก็จะถูกเบี่ยงเบนไปจากกับการรับโทรศัพท์และอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์โดยที่ตัวเองก็ต้องพูดโทรศัพท์ด้วยมองทางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ ความสนใจในทิศทาง ความสนใจในความเร็วมันลดลง เพราะมันต้องแบ่งสมองส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปฟังคำสนทนาหรือการพูดสนทนา
แม้ว่าพระราชบัญญัติจราจรทางบกห้ามมิให้ใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่ได้บังคับใช้ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2551 โดยมีการระวางโทษปรับ 400-1,000 บาทก็ตาม แต่นั่นเป็นแค่มาตรการป้องปรามจากภาครัฐมิให้เกิดอุบัติเหตุเพียงบางส่วนเท่านั้น สำหรับตัวผู้ขับขี่เองควรจะมีการป้องกันความเสี่ยงด้วยการคุยโทรศัพท์ให้เสร็จก่อนออกรถ หรือจอดรถคุยก่อนเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่และเพื่อนร่วมทาง
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ที่เปิดโอกาสให้พวกเราผลิตผลงานชิ้นนี้
ผลิตภัณฑ์ตราสิงห์สนับสนุนทุนในการผลิตรายการ 10,000 บาทให้กับ
สำหรับโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี 3 นี้นะครับเราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้าน สามารถส่งกำลังใจเชียร์ผลงานของน้องนักศึกษาผ่านทางระบบ SMS ได้ โดยพิมพ์ SR ส่งมาที่ 4890011 เพื่อ